สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวเกี่ยวทรัพย์นั่นเองค่ะพี่น้อง <laughs> นะแล้วก็เป็นประจำทุกวันค่ะพี่น้องอ่านำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้องคะนะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะเพราะว่าการทำนายดวงนั้นนะทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างของพี่น้องทั้งแปดวันเกิดอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งนะคะอ่ะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะในวันนี้นะคะมาดูว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์เนาะอ่าพี่น้องวันอาทิตย์นะขออนุญาตจับไพ่แทนพี่น้องระลึกถึงไพ่ไปด้วยก็ในตัวก็แล้วกันนะวันนี้ให้ยืมไพ่หน่อยนึงนะคะเป็นสองจอเนาะพี่น้องวันอาทิตย์นะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเปิดไพ่เนาะทำนายดวงโดยรวมนะคะพี่น้องค่ะนะ อ่า พี่น้องวันอาทิตย์นะคะไพ่ใบแรกก็จะเป็น นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ใบที่สองก็จะเป็นนะคะอ่าอัศวินดาบ ใบที่สามก็จะเป็นราชาเหรียญนะมาทำนายกันค่ะพี่น้องค่ะนะใบแรกนั้นเนี่ยก็บอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์ก็ยังคงเป็นราชินีนะแต่ถือถ้วยมีความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบในส่วนงานต่างๆนั้นด้วยตัวของพี่น้องวันอาทิตย์เองส่วนใหญ่แล้วก็ให้ความรักความเมตตานะคะต่อบริวารนั่นเองค่ะ อืมด้วยความหน้าที่ด้วยความที่เรามีหน้าที่รับผิดชอบและก็ภาระหนักๆนะคะกับพี่น้องวันอาทิตย์แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของว่าจะมีปากมีเสียงหรือมีเรื่องผิดใจกันนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องคะนะอ่าหรือผู้ถือกฎหมายก็ได้อย่างนี้นะหัวนุ่งหัวหน้านี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้แต่พี่น้องวันอาทิตย์ยังมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะพี่น้องคะนะอ่า สำหรับไพ่ราชินีเอ่อราชาเหรียญนั้นเนี่ยก็คือการเงินเริ่มดีขึ้นนะคะมีช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามาหาพี่น้องวันอาทิตย์และก็พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยยังคงมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเงินทุนอยู่สำหรับไพ่ราชาเหรียญก็ถือว่าเป็นไพ่ดี การเงินดีอยู่ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรนะคะอ่าเดอะฟูนะคะพี่น้องวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไม่แน่ใจว่าจะไปทำอะไรทำกิจทำการเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่ายังคงระมัดระวังเรื่องของการเงินอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะการเงินยังไม่โอเค สำหรับไพ่ตัวนี้ก็คือหมายความว่าเรามีค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวกับหนึ่งการเดินทางบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการไม่อยู่กับที่นี่นะคะอ่าออกนอกพื้นที่ไปจะทำกิจทำการหรือพักผ่อนไปด้วยในตัวตรงนี้ก็ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอ่าการเงินเป็นพิเศษนะคะอ่ายังคงที่จะมีเงินเข้ามาแต่เป็นเงินหมุนอยู่และมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขห้าและก็มีเลขศูนย์นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขห้าและก็มีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยป้าหมอคิดว่า น่าจะโอเคเนาะในวันพรุ่งนี้นี่พยายามนะคะ ปรากฏว่าไพ่ใบแรกนะคะก็จะเป็น The Hermit ใบที่สองก็จะเป็นเด็กถือไม้เท้าใบที่สามก็จะเป็นราชาถ้วย <laughs> ทำนายกันค่ะพี่น้องคะน่าจะตรงที่ผ่านมาหรือณขณะนี้ก็คือปฏิบัติธรรมนะพี่น้องวันจันทร์บางท่านนั้นก็กินเจนะคะเออพี่น้องวันจันทร์บางท่านนั้นเนี่ยทักมาโอ้ยป้าหมอขาหนูกินเก้าวันเลยค่ะโอ้ยดีมากๆนะคะสาธุบุญด้วยนะคะพี่น้องขาน่าดีค่ะเป็นการดีกับตัวเราเองนะคะและก็ไปอยู่ในศีลในธรรมนะปฏิบัติธรรมรู้จักปล่อยวางแล้วนะคะพยายามทำตัวเองให้เกิดการสมถะสมดุลนะคะบางท่านก็หาความรู้ใส่ตนเองสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะและก็ยังคงทำงานลุยๆอยู่นะคะหลายๆท่านเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะมีพลังนะคะเรื่องของการงานตั้งดีขึ้นเหนื่อยนะคะแต่ว่าควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีอยู่มีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้การช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะอืมเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นั้นดีค่ะถือว่าดีและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันจันทร์เรื่องอะไรนะคะ พี่น้องวันจันทร์ยังคงมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานนะคะมีการในลักษณะว่าเดินทางออกนอกพื้นที่ไปนะคะเดินทางออกนอกพื้นที่ไปนะคะควบม้าไปแล้วไปประสานงานไปติดต่อเจรจา น่าเหนื่อยนะคะแต่ว่าสำเร็จค่ะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและก็อดทนของพี่น้องวันจันทร์นั่นเองค่ะและก็สำหรับชาลีออตนั้นเนี่ยเตือนในเรื่องของระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะพี่น้องค่ะนะอาจจะผิดเวลาถ้านัดหมายกับใครเอาไว้นั้นก็จะต้องมีแผนสองแผนสามนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ค่ะกันค่ะพี่น้องวันอังคารก็เริ่มดีขึ้นที่ผ่านมาก็เดินทางไม่ได้อยู่กับที่นะคะพักผ่อนด้วยหางานทำด้วยทำงานด้วยติดต่อลูกค้ารู้สึกว่าจะปล่อยวางนะคะมองโลกในแง่ดีขึ้นบ้างแล้วสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้กลับมาเป็นนะคะคิดความหลังนะ <laughs> คิดถึงคนรักเก่าว่าอย่างนี้ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้นะคะคิดถึงความหลังนะทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีก็บอกว่าไม่ควรที่จะคิดละความหลังนะคะแต่ ในไพ่ตัวนี้นะคะถ้าเป็นในลักษณะว่ามันมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่หวนกลับมาให้เราแก้ไขน่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินนั้นเนี่ย ก็ก็ไม่ต้องจิตตกนะคะเราก็แก้ไขไปส่วนการงานเด่นมากๆเลยสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะสำหรับแปดไม้เท้านั้นเนี่ยการงานกิจการเริ่มตั้งดีขึ้นมากกว่าเดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารเพราะฉะนั้นถือว่าดีค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอังคารเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่า The Star นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะด้วยไพ่ The Star นะคะไปถึงดวงดาวในทุกๆเรื่องแน่นอนสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะขอบอกเนาะแต่เราจะต้องใจเย็นๆร่มๆนะคะอดทนรอมันให้ได้นะคะอ่าถ้าเราประพฤติดีประพฤติชอบสัมมาอาชีพก่อนหน้านี้ นะคะอีกไม่นานก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแต่ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินอยู่ค่ะ นะคะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขศูนย์มีเลขห้ามีเลขแปดและก็มีเลขเจ็ดนะคะมีเลขศูนย์มีเลขห้ามีเลขแปดและก็มีเลขเจ็ดนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางวันนั้นเป็นแบบไหน ดูกันดูกันนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ พุธกลางวันอ่า ใบแรกเลยนะคะก็จะเป็นพระสังฆราชนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็เป็น เก้าเหรียญดีมากพุธกลางวันเนาะเที่ยวนี้เนาะขึ้นเงินทั้งนั้นเลย และก็มี ราชเอ่ออัศวินเหรียญ เพราะฉะนั้นโชว์ในเรื่องการเงินดีจังทำนายโดยรวมนะคะ ในเรื่องของ อ่าตัวตนไพ่ตัวตนขึ้นนี่พระสังฆราชนี่พี่น้องวันพุธกลางวันก็ดีค่ะอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการวางแผนอย่างเป็นระบบนะไพ่ตัวนี้แล้วก็หาความรู้ใส่ตนเองศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองบางท่านก็อาจจะไปสอบก็ได้มีโอกาสที่จะสอบงานติดนะคะพี่น้องค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะถือว่าดีแล้วนะและก็ ในวันพรุ่งนี้รอเงินอยู่ได้เงินนะคะนี่ได้เงินมานะเป็นเงินก้อนนะคะพี่น้องค่ะนะเก้าเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับเงินสดๆสำหรับพี่น้องวัน พุธกลางวันและก็ได้เงินมาก็มีเกณฑ์ที่จะใช้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของรถพาหนะนะคะอย่างนี้นะอาจจะซ่อมเขาหรือจ่ายค่าประกันรถจ่ายค่างวดรถอันนี้ก็เป็นปกติค่ะพี่น้องค่ะนะเมื่อเรามีเขาเราก็จะต้อง ต้องมีภาระที่จะต้องทำต้องใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในไพ่ตัวนี้ยังรวมถึงว่ามีโชคมีลาภเข้ามาด้วยยังรวมถึงว่ามีคนช่วยเหลือเรื่องเงินด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันถือว่าโอเคมากมายค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้อง เรื่องอะไรนะคะอ่าทักพิเศษเรื่องของว่า The Lover บางท่านอาจจะพบรัก พบคนที่ถูกใจกระทันหัน หรือบางท่านก็มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะ บริวารช่วยเหลือเรื่องเงิน บุตรหลานนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่า ก็คือไพ่ตัวนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ พี่น้องค่ะนะ ถือว่าพี่น้องวันพุธกลางวันดีค่ะ ไม่ทำนายมากค่ะ อืมดีแล้วก็ไม่อยากพูดมากค่ะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขห้ามีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขหกมีเลขห้ามีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขหกค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะคืน ใบแรกเลยนะคะ Strength ใบที่สองสี่ถ้วย ใบที่สามก็จะเป็น นะคะหนึ่งเหรียญโตๆดีมากมายเลยพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ ก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้นี่เหนื่อยหนักเนาะ Strength นี่นะคะ อดทน แล้วก็รับภาระ รับงานนะคะ งานหนัก รับดูแลคนในครอบครัวดูแลในบริวาร ก็คือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงแกร่งนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าเซ็งเป็ด <laughs> เซ็งกับคนรัก เซ็งกับบริวารแล้วก็เซ็งกับตัวเองเบื่อ <laughs> เบื่อเว้ยทำงานหนักจะตายห่าอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาได้มาเหมือนกับได้เศษเงินเลย พี่น้องวันพุธกลางคืนบอก <laughs> หรือไม่ก็ได้มาแล้วก็อันตรธานหายไปเอ้ยก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะหนึ่งเหรียญโตๆรออยู่ พี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะจะโชคดีแบบฟุกๆเข้ามา เงินไม่พอเพียงแต่รอด จะได้เงินเข้ามานะ ทางช่องทางไหนก็แล้วแต่ค่ะ เออโอเคไหม แล้วก็โชคดีในเรื่องของทรัพย์สิน โชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นี่ โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกหรือโชคลาภนะคะ ได้เงินเข้ามาแบบไม่เหนื่อยมากนัก เอาว่าอย่างนั้นเราต้องอย่างนี้เลยนะคะสำหรับ ไพ่ อ่าหนึ่งเหรียญโตๆนี่นะ พี่น้องวันพุธกลางคืน นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะนะ ถือว่าดีมากมาย และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า Death นะ Death หมายความว่าหนึ่งให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ พี่น้องค่ะนะ สุขภาพไม่ค่อยโอเค บางท่านนั้นอาจจะต้องไปโรงพยาบาลทำอะไรสักอย่างนึงนี่นะ กับร่างกายของเราหรือพาใครไปก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับไพ่ The Death อีกตัวหนึ่งนะป้าหมออยากจะทำนายในเรื่องของเพราะว่าเซ็งเป็ดอยู่กับคนรักบริวารนะแต่เซ็งเป็ดอยู่อย่างนี้นะคะ พี่น้องค่ะนะเจอเจอ The Death นั้นเนี่ยถ้าเราเซ็งมากๆนี่เดี๋ยวจบนะนะนี่พูดได้ตกใจนะคะ อย่าเซ็งให้มากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแก้ที่ตัวเรานะคะ พี่น้องวันพุธ กลางคืนนะคะอ่าเรื่องอื่นเริ่มดีหมดแล้วเนี่ยเราก็จะต้องปรับตรงนี้นะสองเรื่องนะทำนายทักในวันพรุ่งนี้ค่ะอ่าและมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขแปดมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลขแปดมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขสามค่ะ พี่น้องวันพุธ กลางคืนนะคะ The Star มาแล้วนะคะ และก็ เอ่อห้า ไม้เท้า และก็ ดาบสวมมงกุฎทำนายกันค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดี นะคะจริงๆแล้วดวงเริ่มเปิดนะณตอนนี้นี่มันมีความรู้สึกว่ามันขยับขับเคลื่อนอะไรไม่ได้เลยเนาะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เน้นให้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกันในระบบงาน ในเรื่องของบริวารในที่ทำงานในส่วนของครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะมีแต่คนเขาเรียกว่าขัดแข้งขัดขาเนาะอย่างนี้นะคะถ้าจะทำนายไปในเรื่องของการงานก็คืออย่างที่ว่านะ เราได้งานทำนะคะและเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะพนักงานเราเพิ่มนะส่วนบริวารก็ไม่ค่อยรักสามัคคีกันในอย่างนี้นะสำหรับห้า ไม้เท้ามันจะทำนายเป็นแบบนี้นะคะแต่ดาบสมมงกุฎนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีจะแก้ไขได้เนาะนะปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้จะโดนขจัดนะ <laughs> สำเร็จนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ๋าเนาะไม่ต้องกังวลละค่ะนะแต่เจอดาบสวมมงกุฎนั้นพี่น้องเนี่ยสำเร็จแน่ในวันพรุ่งนี้นะไข้ก็รักษาหายนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะนะ ไม่ทำนายไม่ได้ <laughs> ได้เงินมานะคะเงินได้มานะแต่มันอันตรธานหายนะคะพี่น้องคะป้าหมออยากใช้คำนี้คำว่าอันตรธานอ่ะมันเหมือนกับว่าหายตัวได้นะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะแล้วก็ออกมาเข้ามาทางเดียวออก ห้าทางเลยนะคะพี่น้องคะยิงเหมือนพลุเลยนะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวางแผนแล้วก็ระมัดระวังให้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ค่ะอ่ามันเป็นปัญหาโลกแตกค่ะพี่น้องค่ะนะแต่เราอย่าไปทุกข์กับมันให้มันมากนักนะไม่งั้นเราก็จะจิตตกไม่สบายเอานะคะพี่น้องนะเอาให้เราไหวๆก่อนตอนนี้นะแล้วก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ The Moon พี่น้องวันพฤหัสบดีก็เช่นเดียวกันนะหมู่นี้สองสามเที่ยวแล้วเนี่ยเครียดอะนะ เครียดอย่างนี้เครียดมากเลยนะคะก็ความรู้สึกว่าเอ๊งานก็ ไม่โอเคเงินก็ไม่โอเคหรือว่างงานหรืออย่างไรเนี่ยสักอย่างนะคะนะสำหรับบางท่านเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปเครียดมันนะประเดี๋ยวทุกอย่างนั้นก็จะแก้ไขได้ให้เราใจเย็นๆร่มๆนะคะพี่น้องวัน พฤหัสบดีค่ะ อ่ะต่อไปมาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะนะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดนะคะมีเลขห้า แล้วก็มีเลขแปดนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขห้าและก็มีเลขแปดนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ ใบแรกนะคะสามเหรียญดีจ้ะนะใบที่สองนะคะชัตริกนะคะใบที่สามนะคะก็จะเป็นราชินีไม้เท้านะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะพี่น้องวันศุกร์คะได้เงินมาเงินเข้าเริ่มดีนะคะแต่ว่า เขาบอกว่าระวังนะคะพี่น้องคะนะในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ย อ่าหมายความว่าได้มาปั๊บก็ใช้เหมือนกันนะแต่พี่น้องวันศุกร์นั้นพยายามประหยัดอดออมวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะทำให้เกิดการสมถะสมดุลนะคะเพราะฉะนั้นนะในไพ่ชัตริกนั้นจะทำนายไปในเรื่องของการเงิน พยายามวางแผนให้มันรายรับกับรายจ่ายมัน balance กันนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าไพ่ตัวตนนั้นขึ้นสามเหรียญนะ ส่วนเรื่องการงานก็ยังคงที่จะทำงานลุยๆหนักๆนะคะแล้วก็ไม่พอไม่ได้ดั่งใจกับบริวารนะ <laughs> ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะทำงานหนักเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องให้ระมัดระวังนะถ้าเป็นไปได้ก็ไปนวดไปหาหมอนวดนะ <laughs> ป้าหมอเพิ่งไปนวดมาอุ้ยสบายเนื้อสบายตัวนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันศุกร์ลองดูบ้างนะคลายเส้นคลายเส้นแล้วก็คลายเครียดไปด้วยในตัวนะคะอันนี้แนะนำดีค่ะอ่ะ ไม่ทำนายมากวันนี้เอาแค่นี้นะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไรแน่ไม่สบายจริงๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะน่ะ เนยหัวห้อยหัวทิ่มละนะนะไม่สบายแล้วก็ยังเครียดอยู่นะมันเริ่มดีจริงๆอะเรื่องเงินน่ะเครียดเรื่องบริวารก็เครียดแล้วก็ผ่านไม่สบายโรคเก่าจะกำเริบ อ่ะว่าอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นจัดการตัวเองด่วนเลยคือพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสอง มีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสองค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สิบดาบ แล้วก็ เจ็ดถ้วย แล้วก็ Wheel of Fortune เอาละพี่น้องวันเสาร์ พี่น้องวันเสาร์บางท่านนะคะ ไพ่ตัวตนเนี่ยนะบางท่านก็อาจจะจบนะคะป้าหมอคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะ บางท่านอาจจะต้องออกจากงานเก่านะคะพี่น้องค่ะนะ แล้วก็เตรียมที่จะวางแผนในเรื่องของโปรเจกต์งานใหม่ เตรียมที่จะหางานทำใหม่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเจอไพ่ Wheel of Fortune นั้นพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะได้งานนะใครที่มีแนวโน้มว่าจะว่างงานนะคะพี่น้องเร็วๆนี้นะ พี่น้องวันเสาร์ไม่ต้องกังวลนะสองใบนี้เนี่ยสิ่งที่เราวางไว้ในหัวน่ะเรารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเราจะต้องออกจากงานน่ะ และเราบอกว่าเออเราจะต้องไปทำนี้สมัครงานนี้ได้นะคะพี่น้องค่ะนะ นะหนึ่งเรื่องการงานนะก็เจอสิบดาบนี่ไม่ต้องกังวลละค่ะไพ่ใบแรกนั้นก็คือหมายความว่าจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งแน่ นะคะแต่เราต้องเตรียมใจไว้ แล้วก็คิดบวกไว้นะคะว่าจบเรื่องนี้ เราต้องเดินหน้าได้และก็ดีกว่าเดิมว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าและก็โปรเจกต์งานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คิดไว้ในหัวเยอะแยะเนี่ย ทำ มันก็จะประสบความสำเร็จนะคะและ Wheel of Fortune ก็คือหมายความว่ายังมีบริวารให้การช่วยเหลือนะคะในเรื่องต่างๆอยู่แล้วก็ยังมีโชคมีลาภเข้ามานะคะอ่า ทุกเรื่องใน Wheel of Fortune นะคะ ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะพี่น้องวันเสาร์นะค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ น่าใช่ค่ะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจริงๆด้วยนะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยหนึ่งละสองโยกย้ายในตำแหน่งงาน แต่ว่าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเนี่ยนะ แต่เรื่องของการเงินยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะ พี่น้องวันเสาร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะฉะนั้นในสิบดาบไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ จบเรื่องใดเรื่องหนึ่งและเตรียมตัวนะ ใครที่มินเมว่าจะเป็นแบบนี้ นะคะทำงานใหม่ นะ ย้ายที่อยู่ รับตำแหน่งงานใหม่ อย่างนี้ถือว่าดีค่ะนะมาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะ มีหนึ่งศูนย์ มีเจ็ด แล้วก็มีสี่ มีหนึ่งศูนย์ มีเจ็ด และก็มีสี่นะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรเนาะให้กับพี่น้องทั้งแปดวันเกิดค่ะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกค่ะพี่น้องค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ